สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวคุณผู้ฟังอยู่กับผมนะครับเอกพล นิบุญมี ณ ชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับในส่วนของเปิดคลื่นคุยข่าวในวันนี้ครับคุณผู้ฟังใครหลายคนเองก็อาจจะยังเดินทางกลับนะครับจากการไปเที่ยวนะครับตามสถานที่ต่างๆนะครับในช่วงเวลาหยุดยาวที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการขับขี่บนท้องถนนรวมไปถึงนะครับสุขภาพในช่วงฤดูฝนแบบนี้ด้วยนะครับถ้าหากมีอาการง่วงหรือว่าอะไรก็สามารถจอดรถพักก่อนนะครับที่ปั๊มน้ำมันหรือว่าจุดบริการพี่น้องประชาชนได้นะครับเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่บนท้องถนนต่อเพื่อนร่วมทางแล้วก็ต่อตัวเองด้วยนะครับ นอกเหนือจากในส่วนของการท่องเที่ยวแล้วนะครับคุณผู้ฟังการดูแลสุขภาพก็ยังเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญอยู่สม่ำเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคไข้เลือดออกเองโรคไข้หวัดรวมไปถึงโควิด -19 เองนะครับซึ่งทั้ง3โรคนี้นะครับก็เป็นเกี่ยวเนื่องมาจากในส่วนของโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจอย่างไรก็ตามนะครับการสวมใส่หน้ากากอนามัยการพักผ่อนการรับประทานอาหารรวมไปถึงการเว้นระยะห่างนะครับก็ยังเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่จะสามารถทำให้คุณผู้ฟังนะครับรวมไปถึงทุกๆคนเองเนี่ยห่างไกลต่อโรคได้เช่นเดียวกันนะครับก็หมั่นสังเกตอาการครับถ้ามีอาการอันไม่พึงประสงค์หรือว่ามีสงสัยหรือว่าจะเป็นโรคอะไรก็ตามก็ควรรีบพบแพทย์โดยทันทีนะครับเราพูดถึงรายละเอียดของข่าวในวันนี้เลยแล้วกันนะครับทางด้านของคณะอนุกรรมการระบบบำบัดฟื้นฟูติดตามผู้ติดยาเสพติดนะครับเผยความคืบหน้าในการดำเนินงานไตรมาสที่3นะครับจัดตั้งหน่วยบริการศูนย์คัดกรองนะครับแล้วกว่า 9,826 แห่ง มีบริการนะครับหอผู้ป่วยนะครับในจิตเวชนะครับและยาเสพติดนะครับในโรงพยาบาลต่างๆนะครับทั่วประเทศไทยกว่านะครับ 5,617 แห่งแล้วนะครับและจะมีการจัดตั้งมินิธัญลักษณ์นะครับเพื่อที่จะทำให้ได้มีการรักษาในการดูแลฟื้นฟูต่อไปนะครับโดยคณะกรรมการระบบบำบัดฟื้นฟูติดตามผู้ติดยาเสพติดนะครับเผยความคืบหน้าการดำเนินงานไตรมาสที่3นะครับจัดตั้งหน่วยบริการศูนย์คัดกรองแล้วกว่า 9,826 แห่งมีบริการหอผู้ป่วยนะครับในจิตเวชและก็ยาเสพติดนะครับในโรงพยาบาลในสังกัดของสุขภาพจิต 5,617 แห่งและจัดตั้งมินิธัญรักษ์นะครับในโรงพยาบาล 25 จังหวัด 40 แห่งพร้อมเห็นชอบนะครับใช้ร่างคู่มือแนวการในการปฏิบัติงานสำหรับสถานฟื้นฟูนะครับสมรรถภาพภาคีเครือข่ายเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับในส่วนของการดำเนินงานในปีงบประมาณ 2567 นี้อีกด้วย โดยทางด้านของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับโดยนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับเป็นประธานในการประชุมคณะอนุกรรมการระบบบำบัดฟื้นฟูติดตามผู้ติดยาเสพติดครั้งที่3นะครับประจำปี 2566 โดยมีผู้แทนหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นกองทัพไทยกองทัพบกกองทัพอากาศกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงมหาดไทยกรมการปกครองกรมคุมประพฤติกรมราชทัณฑ์เข้าร่วมในการเป็นส่วนร่วมในการฟื้นฟูตรงนี้อีกด้วยนะครับเรื่องด้านของนายแพทย์โอภาสกล่าวนะครับว่าที่ประชุมเนี่ยได้มีการติดตามนะครับความคืบหน้าผลการดำเนินงานในการเปิดปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดตามนโยบายของทางรัฐบาลประจำปีงบประมาณ 2516 ไตรมาสที่ 3 ซึ่งมีการขับเคลื่อนนโยบายนะครับเร่งด่วนด้านการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด 8 ประเด็นโดยมีการจัดตั้งหน่วยบริการศูนย์คัดกรองนะครับ 9,826 แห่งแบ่งเป็นสังกัดสาธารณสุขนะครับ 6,615 แห่ง แล้วก็รวมไปถึงนะครับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นอีก 3,184 แห่ง สถานพยาบาลยาเสพติดนะครับ 1,078 แห่งนะครับบูรณาการโดยให้ชุมชนนะครับเป็นฐานในการควบคุมนะครับทุกตำบลกว่า 8,687 ชุมชน จัดบริการนะครับหอผู้ป่วยในจิตเวชและยาเสพติดในโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขครอบคลุมนะครับทุกจังหวัดและโรงพยาบาลสังกัดกรมสุขภาพจิตนะครับรวมกันกว่า 5,617 แห่งจัดตั้งกลุ่มนะครับงานจิตเวชและยาเสพติดนะครับในโรงพยาบาลชุมชนแล้วนะครับกว่า 439 แห่งนอกจากนี้ครับคุณผู้ฟังยังได้มีการตั้งมินิธัญรักษ์นะครับในโรงพยาบาลโดยสำนักงานเลขานุการคณะกรรมการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดนั้นนะครับ ก็เพื่อที่จะเป็นการเพิ่มนะครับการเข้าถึงในการลดความแออัดนะครับของผู้ป่วยที่เข้ารับการบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพนะครับระยะยาวในโรงพยาบาลเฉพาะทางรองรับนะครับผู้ป่วยที่มีแนวโน้มสูงขึ้นดำเนินการนะครับแล้วกว่า 40 แห่งใน 25 จังหวัดขึ้นทะเบียนนะครับศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม 3,132 แห่งสถานฟื้นฟูสมรรถภาพนะครับผู้ติดยาเสพติดทุกจังหวัด 140 แห่งพร้อมทั้งนะครับสร้างมาตรการควบคุมป้องกันนะครับไม่ให้เจ้าหน้าที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและพัฒนาระบบข้อมูลนะครับในการบำบัดรักษาฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดนะครับของประเทศโดยทางด้านของนายแพทย์โอภาสกล่าวต่อนะครับว่าที่ประชุมนะครับยังได้มีการเห็นชอบ2ประเด็นอีกนะครับนั่นก็คือร่างคู่มือนะครับแนวทางในการปฏิบัติงานสำหรับในส่วนของสถานฟื้นฟูสมรรถภาพภาคีเครือข่ายเพื่อให้เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการดำเนินงานนะครับในปีงบประมาณ 2567 โดยได้มีการมอบฝ่ายเลขานุการเพื่อเป็นการเพิ่มข้อเสนอนะครับแล้วก็แนะในส่วนของหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องอีกด้วยและในส่วนประเด็นที่2ครับคุณผู้ฟังการพัฒนานักจัดการระบบนะครับในการบำบัดรักษาฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด ภายใต้คณะการทำงานบูรณาการคัดกรองบำบัดรักษาฟื้นฟูสมรรถภาพและฟื้นฟูสภาพทางสังคมระดับจังหวัดโดยมีการขึ้นทะเบียนนะครับผู้ที่ผ่านการอบรมเพื่อจะให้เนี่ยสามารถปฏิบัติหน้าที่ร่วมกันกับหน่วยงานในพื้นที่ได้ต่อไปอีกด้วยนะครับคุณผู้ฟัง ปัญหายาเสพติดนั้นนะครับก็ยังเป็นสิ่งหนึ่งที่ทั่วโลกนะครับได้มีการให้ความสำคัญอย่างมากนะครับคุณผู้ฟังรวมไปถึงประเทศไทยนะครับซึ่งปัจจุบันเองนะครับปัญหายาเสพติดเนี่ยก็ต้องมีการติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับการแก้ไขปัญหายาเสพติดตามแนวตะเข็บชายแดนเองเจ้าที่ก็มีการสกัดกั้นแล้วก็มีการนะครับจับกุมอย่างต่อเนื่องถ้าหากนะครับเราในส่วนหน้าที่ของพี่น้องประชาชนนะครับถ้าเราเจอแหล่งนะครับในส่วนของผู้ที่มีต้องสงสัยหรือว่าแหล่งต้องสงสัยเนี่ยก็ควรแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับให้ดำเนินการในการจับกุมนะครับคุณผู้ฟังหรือว่าถ้าหากมีเบาะแสอะไรก็ตามนะครับก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เช่นเดียวกันเพื่อเป็นอีกหนึ่งทางในการขจัดนะครับในการกำจัดยาเสพติดให้ออกไปจากประเทศไทยนะครับพูดถึงในส่วนของเศรษฐกิจบ้างครับคุณผู้ฟังทางด้านของ SCB นะครับได้มีการจับมือกับธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับทดสอบในการใช้ระบบ CBDC นะครับภาคประชาชนชี้นะครับเหมือนธนบัตรนะครับไม่มีความเสี่ยงครับคุณผู้ฟังโดยทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์ร่วมกันกับธนาคารแห่งชาตินะครับได้มีการจัดทำแอปพลิเคชันขึ้นนะครับรองรับการทดสอบการใช้งานครับแบบ Retail CBDC ซึ่งออกโดยธนาคารแห่งชาติเพื่อเป็นการสนับสนุนการพัฒนานะครับโครงสร้างพื้นฐานสกุลเงินดิจิทัลของประเทศครับคุณผู้ฟัง โดยได้มีการนำร่องในการเปิดให้ผู้เข้าร่วมทดสอบนะครับในส่วนของวงจำกัดครับโดยการทดสอบในการใช้แอปพลิเคชันดังกล่าวนะครับผ่านฟีเจอร์การเติมนะครับสแกนจ่ายนะครับโอนแลกคืนในส่วนของสกุลเงิน CBDC ภายใต้ขั้นตอนนะครับและกระบวนการในการดูแลนะครับผู้เข้าร่วมทดสอบนะครับที่มีมาตรฐานความปลอดภัยกับลูกค้านะครับในส่วนของธนาคารสะท้อนให้เห็นนะครับถึงศักยภาพและความเข้มแข็งนะครับแล้วก็แข็งแกร่งทางด้านของเทคโนโลยีของธนาคารรวมไปถึงนะครับความเชี่ยวชาญทางด้านการเงินในเชิงลึกตลอดจนนะครับพร้อมนะครับในส่วนของด้านทรัพยากรในการรองรับในการให้บริการในทุกมิติเพื่อให้นะครับร่วมกันในการศึกษาแล้วก็วางโครงสร้างพื้นฐานนะครับนวัตกรรมการเงินแห่งอนาคตของประเทศไทยอีกด้วย โดยทางด้านของรองผู้จัดการใหญ่อาวุโสประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะครับกลุ่มในส่วนของ Digital Banking ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับได้มีการกล่าวนะครับว่าธนาคารมุ่งมั่นนะครับในส่วนของการนำขีดความสามารถทางด้านเทคโนโลยีด้านดิจิทัลนะครับและความเชี่ยวชาญทางด้านการเงินนะครับในเชิงลึกตลอดจนนะครับความพร้อมทางด้านของทรัพยากรของธนาคารนะครับมาใช้ให้ในการสนับสนุนและการผลักดันโครงการสกุลเงินดิจิทัลร่วมกันกับในส่วนของธนาคารแห่งประเทศไทยโดยได้มีการพัฒนาแอปพลิเคชันนะครับเพื่อเป็นการทดสอบการใช้งานฟีเจอร์พื้นฐานและรวมไปถึงนะครับการเติมเงินการจ่ายเงินและก็การแลกเปลี่ยนคืนนะครับของสกุลเงิน CBDC นั่นเองโดยได้มีการเริ่มทดสอบนะครับในการใช้งานในบริเวณของธนาคารแห่งประเทศไทยตั้งแต่ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่เริ่มขยายบริเวณนะครับทดสอบมากมายังร้านค้าโดยรอบนะครับของธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่นะครับตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคม 2566 และจะมีการทดสอบนะครับในการใช้งานไปจนถึงไตรมาสที่ 3 ของ 2566 โดยมีผู้เข้าทดสอบแล้วนะครับในวงจำกัดรวมกันกับธนาคารนะครับของทาง SCB แล้วก็พนักงานในกลุ่มของ SCBX นะครับทั้งสิ้นกว่า 3,000 ราย ซึ่งในกลุ่มดังกล่าวคุณผู้ฟังจะสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดังกล่าวได้นะครับผ่านทาง App Store และ Play Store เพื่อที่จะเป็นการลงทะเบียนในการใช้งานของแอปนะครับและรวมไปถึงนะครับลงทะเบียนในการใช้งานเฉพาะกลุ่มเท่านั้นผู้ที่ใช้งานนะครับผ่านการเติมเงิน CBDC ผ่านบัญชีของธนาคารไทยพาณิชย์ที่ได้มีการเชื่อมต่อผ่านทางแอปพลิเคชัน SCB Easy และสามารถแลกเงินผ่านสกุลเงินดังกล่าวกลับคืนเป็นเงินในบัญชีดังกล่าวได้ตลอดระยะเวลาการทดสอบนะครับโดย 1 CBDC นะครับมีมูลค่าเท่ากับ 1 บาทเสมอนะครับคุณผู้ฟังโดยการทดสอบในครั้งนี้นะครับอยู่ภายใต้ขั้นตอนและกระบวนการในการดูแลของผู้เข้าร่วมการทดสอบที่มีมาตรฐานความปลอดภัยเดียวกันกับลูกค้าของธนาคารด้วยนั่นเองนะครับก็ต้องรอติดตามข่าวสารกันต่อไปนะครับเกี่ยวกับสกุลเงินดิจิทัลของไทยเนี่ยทิศทางจะเป็นอย่างไรแล้วก็การพัฒนาแล้วก็ค่านิยมต่างๆจะมีเพิ่มขึ้นมากกว่านี้อีกไหมนะครับถ้าหากมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแล้วก็สามารถต่อยอดได้ผมก็เชื่อนะครับว่าก็จะสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับในส่วนของ GDP และการลงทุนในประเทศไทยรวมไปถึงอุตสาหกรรมเศรษฐกิจในประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับในส่วนของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับได้มีการปรับนะครับการผลิตรถยนต์ลดลง 50,000 คันเพราะว่าในส่วนของเศรษฐกิจชะลอตัวแบงก์ก็มีส่วนของการเข้มงวดเรื่องสินเชื่อมากยิ่งขึ้นนะครับโดยในกลุ่มยานยนต์นะครับในเรื่องของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับได้มีการปรับลดนะครับในเรื่องการผลิตรถยนต์ประจำปี 2566 เนี่ยลดลงกว่า 50,000 คัน จากเดิมนะครับ 1.95 ล้านคันนะครับเหลือเพียง 1.9 ล้านคันหลังจากสถาบันการเงินคุมเข้มเรื่องสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์นะครับ EV นำเข้าจากจีนนะครับที่มาตีตลาดครับคุณผู้ฟังโดยทางด้านของรองประธานและโฆษกนะครับกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับได้มีการกล่าวนะครับว่า ซึ่งทางสภาอุตสาหกรรมได้มีการปรับเป้าหมายในการผลิตรถยนต์ของไทยนะครับประจำปี 2566 ลดลง 50,000 คันจากเดิมนะครับวางเป้าหมายในการผลิตอยู่ที่ 1,950,000 คันครับโดยแบ่งเป็นการผลิตนะครับเพื่อเป็นการส่งออก 1,50,000 คันผลิตเพื่อจำหน่ายในประเทศนะครับ 900,000 คันปรับเป็นการผลิตภาพรวมนะครับอยู่ที่ 1.9 ล้านคันนะครับคุณผู้ฟังลดลงนะครับจากเดิมนะครับ 2.56% แบ่งเป็นกลุ่มผลิตเพื่อเป็นการส่งออกเดิมนะครับ 1,50,000 คันแต่ลดการผลิตนะครับเพื่อเป็นการจำหน่ายในประเทศเนี่ยลดลงเหลือเพียงนะครับ 850,000 คันนะครับเหลือลดลงนะครับ 5.56% ครับคุณผู้ฟัง สำหรับในส่วนของสาเหตุที่หลังได้มีการปรับนะครับเนื่องจากนะครับยอดจำหน่ายในประเทศนะครับลดลงนะครับจากการนำเข้าของยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่า EV นะครับที่เริ่มเข้ามาแย่งส่วนแบ่งทางการตลาดของรถยนต์นะครับที่ใช้น้ำมันหรือว่าสันดาปภายในมากกว่า 5% ซึ่งเป็นรถยนต์นำเข้านะครับที่ยังไม่ได้ผลิตในประเทศ และครึ่งปีหลังนะครับยังคงต้องติดตามในสถานการณ์อย่างใกล้ชิดหากว่ามีรถนำเข้า EV เนี่ยราคาต่ำมานะครับมาทำตลาดเพิ่มอีกนะครับก็ต้องจะมีผลกระทบมากยิ่งขึ้นตามลำดับต่อไป ขณะเดียวกันนะครับคุณผู้ฟังสถาบันทางการเงินเองครับก็มีการเข้มงวดในเรื่องของการอนุมัติสินเชื่อรถยนต์นะครับจากหนี้ครัวเรือนที่สูงขึ้น 90.6% ครับคุณผู้ฟัง ของผลิตภัณฑ์มวลรวมนะครับในประเทศหรือว่า GDP การส่งออกของไทยนะครับที่ลดลงนะครับต่อเนื่องนะครับเป็นเดือนที่ 8 ทำให้มีการลดนะครับการผลิตแล้วก็ลดการทำงานทำให้นะครับอำนาจซื้อลดลงท่ามกลางอัตราดอกเบี้ยนะครับที่ยังคงเป็นขาขึ้นและค่าครองชีพที่สูงขึ้นนะครับจึงต้องมีความระมัดระวังในการใช้จ่ายต่อไปนะครับคุณผู้ฟังอย่างไรก็ตามนะครับเราก็ต้องมีการติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขของการส่งออกนำเข้านะครับและรวมไปถึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องยานยนต์ในประเทศไทยเลยทีเดียวเพราะผมเชื่อนะครับว่าปัจจุบันเองเนี่ยครับผู้บริโภคหลายๆคนเองเนี่ยก็หันมาใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นการใช้รถ EV นะครับหรือว่าการใช้รถที่เป็นรถไฟฟ้าที่วิ่งในเมืองเนี่ยผมก็เชื่อว่าสามารถประหยัดพลังงานได้ไปสมควรนะครับซึ่งเรื่องเกี่ยวกับเรื่องค่าน้ำมันเอยหรือว่าค่าเสื่อมสภาพเอยผมก็เชื่อว่ารถไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะดีกว่าอย่างแน่นอนแต่อย่างไรก็ตามนะครับเราควรมีข้อมูลก่อนนะครับในเรื่องของการซื้อรถ EV หรือว่าซื้อรถไฟฟ้าเพื่อที่จะทำให้ตัวรถเนี่ยได้สามารถโชว์ศักยภาพของมันได้อย่างเต็มที่และรวมไปถึงนะครับระบบในประเทศไทยเองก็ต้องมีการรองรับในเรื่องของระบบรถไฟฟ้าที่ทั่วถึงแล้วก็สามารถเดินทางไปทั่วประเทศได้เช่นเดียวกันนะครับในส่วนช่วงต่อไปนะครับไปรับฟังสกู๊ปสารคดีพิเศษครับ
วันนี้สมาชิกกลุ่มศิลปาชีพทอผ้าวัดพระพุทธจังหวัดนราธิวาสร่วมมือร่วมใจทอผ้าฝ้ายกันอย่างแข็งขัน พวกเขารู้ว่าผ้าฝ้ายทอมือเหล่านี้จะถูกนำไปตัดเย็บเป็นกระเป๋าผ้าจิตอาสาในโครงการจิตอาสาพระราชทาน 904 วปร. ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดขึ้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้โดยเสด็จสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงไปทรงงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้อย่างต่อเนื่องเป็นเวลานับ10 ปีในฐานะนายทหารรักษาพระองค์โดยเฉพาะในพื้นที่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและโครงการศิลปาชีพ การเข้ามามีส่วนร่วมของชุมชนในแต่ละพื้นที่ด้วยความสามัคคีและช่วยเหลือเกื้อกูลกันไม่ว่าจะเชื้อชาติศาสนาใดสะท้อนภาพความสำเร็จและความเข้มแข็งของชุมชนดังพระราชประสงค์
คือเราก็ภูมิใจที่ท่านเสด็จมาที่นี่ ท่านก็ได้รับสั่งว่าจะรื้อฟื้นเป็นกี่กระตุกสมัยใหม่ให้ ก็รวบรวมสมาชิกข้าวได้ประมาณ 17 คนค่ะ ก็มาทำสมาชิกเข้ามาเราก็คือแนะนำกัน ถ้าใครทำไม่ได้เราก็ช่วยกันดูแลกันเองค่ะ การรวมกลุ่มก็ทำให้ชุมชนของเราก็มีความสามัคคีมีพลังขึ้นมา หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวปักดำเสร็จแล้วเราก็มีงานทำได้มีรายได้เสริมขึ้นมาช่วยในครอบครัวด้วยค่ะ
สังคมเล็กๆของชาวบ้านในพื้นที่วัดพระพุทธเกิดขึ้นได้ เมื่อชาวบ้านที่เคยต่างคนต่างอยู่ ได้ทยอยเข้ามาเป็นสมาชิกกลุ่มศิลปาชีพทอผ้าวัดพระพุทธที่ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งขึ้น เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพเสริมรายได้ตั้งแต่พุทธศักราช 2519 ในอดีต ชาวบ้านที่นี่จะทอผ้า ปักผ้าเพื่อใช้สอยในครัวเรือนเท่านั้น จนกระทั่งพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรและสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเยี่ยม และได้ทอดพระเนตรเห็นผ้าทอที่ปูลาดพระบาทเพื่อรับเสด็จ
ท่านมาเห็นความพร้อมเพรียงสามัคคีกันในหมู่คณะของ บ้านใหญ่วัดพระพุทธหมู่สามนี้สมเด็จ พระราชินีท่านก็พูดขึ้นว่า อ๋อที่นี่มี ฝีมือในการทอผ้า น่าจะเอาครูมาสอนทอผ้าเพิ่มเติม พอหลังจากนั้นก็ สร้างศาลารวมใจขึ้น 2519 ท่านเอาครูมาให้สร้างกี่ทอผ้าเมื่อก่อนมีอยู่11หลังจาก11หลังนี่ก็เพิ่มมาเป็น50กว่าตอนนี้มีอยู่80กว่าคนที่ทออยู่
จากวันนั้นฝีมือในการทอผ้าและปักผ้าของพวกเขาก็ได้แสดงออกมาให้คนภายนอกได้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆ ความรักความสามัคคีที่เกิดขึ้นจากการทำงานศิลปาชีพร่วมกัน ค่อยๆสร้างชุมชนวัดพระพุทธให้เข้มแข็งจากภายใน ผ้าทอผืนแล้วผืนเล่าที่พวกเขาถักทอขึ้นกำลังส่งต่อพลังสามัคคีจากชาวศิลปาชีพไปสู่มือของสมาชิกโครงการจิตอาสาพระราชทาน 904 ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสำคัญยิ่งในการทำงานเพื่อส่วนรวมและประโยชน์ของชาติบ้านเมืองเป็นสำคัญและได้สร้างสังคมแห่งความเกื้อกูลของคนไทยจนเป็นที่ประจักษ์ชัด
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่อยากติดตามพวกเราย้อนหลังสามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคนและวันนี้ผมเอกพล บุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
ขอเชิญชวนลูกๆทุกคนร่วมแสดงความรักความกตัญญูต่อแม่ ด้วยการซื้อผลิตภัณฑ์ดอกมะลิของสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์ไปกราบแม่กันนะครับ
นอกจากผลิตภัณฑ์ที่เราสองคนถืออยู่นี้นะคะ ยังมีผลิตภัณฑ์อื่น ๆ อีกมากมาย โดยหาซื้อได้ที่สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์ สี่แยกตึกชัย ถนนราชวิถี และที่ธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งทั่วประเทศไทยค่ะ
โรคหลอดเลือดสมองป้องกันได้กว่า 90%ด้วยการออกกำลังกาย มาร่วมขยับกับกิจกรรม แสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่น ป้องกันอัมพาตครั้งที่ 9 เฉลิมพระเกียรติ
โดยศูนย์โรคหลอดเลือดสมองศิริราช และภาคีเครือข่าย ในวันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคม รีบสมัครได้ที่ race.thai.run ถึงวันที่ 15 สิงหาคมนี้
มาออกกำลังกายเพื่อให้แผ่นดินไทย ปราศจากโรคหลอดเลือดสมองกันนะครับ